เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้ Toyota Corolla ครับ รุ่นนี้พร้อมใช้งานได้เลย อึดถึกทนครับ ทางไกลสบายใจหายห่วงครับ Toyota ไฮทอค เครื่องดีเกียร์ออโต้น้ำมันล้วน แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าครับ โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์พร้อมใช้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บ้านโป่งราชบุรี ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ภายในก็สวยสะอาดทั้งเบาะหน้าเบาะหลังครับ เบาะไม่ขาดห้องโดยสารสะอาดเกียร์ออโต้ ห้องเครื่องเดิมๆใช้น้ำมันล้วนๆครับ ไม่แก๊ส สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ